ว่าการเปิดประเทศเนี่ยวันที่ท่านนายกรัฐมนตรีมีการแถลงเนี่ยนะคะท่านเองก็บอกว่าในภาวะการตัดสินใจแบบนี้เนี่ยก็เป็นภาวะที่ยากลำบากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องควบคู่กับการควบคุมสถานการณ์โรคกับการที่จะทำให้ภาวะเศรษฐกิจมันเกิดการสมดุลกันแต่การตัดสินใจของท่านก็มีคนที่จะให้คำปรึกษาด้วยหนึ่งในนั้นก็คือคณะแพทย์ต่างๆผู้เชี่ยวชาญต่างๆถูกต้องค่ะอาจารย์คะและทีนี้เนี่ยพอท่านนายกรัฐมนตรีแถลงว่าจะเปิดประเทศ1พฤศจิกายนอย่างที่เราบอกไปเนี่ยนะคะว่าตามมาด้วยคำถามต่างๆมากมายว่าประเทศไทยเราพร้อมหรือยังวันนี้ผู้สื่อข่าวนักข่าวเองก็ไปถามคุณหมอประสิทธิ์วัฒนาภาค่ะคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลถึงกับความเห็นของท่านค่ะอาจารย์
อืม อืม ที่ปรึกษาสาธารณสุข อ่าฮะ คุณหมอประสิทธิ์เนี่ยเป็น3คนที่เป็นคนหลักนะ ในการที่ท่านนายกรัฐมนตรีขอความเห็น มีคุณหมอปิยะสกล
ค่ะ
มีคุณหมออุดมแล้วก็คุณหมอประสิทธิ์เนี่ยอันนี้ก็คือกลุ่มศิริราชกลุ่มมหิดลนี่แหละ
แล้วก็คุณหมอประสิทธิ์ ค่ะ
นะอ่ะทางคุณหมอประสิทธิ์ว่าไง
คือคุณหมอบอกว่าถ้าเอาสถานการณ์ปัจจุบันมองภาพรวมนะปัจจุบันนะคุณหมอบอกว่าเห็นด้วยค่ะ
โอเค
เพราะว่าเราดูเรื่องของอัตราการฉีดวัคซีนในไทยตอนนี้เนี่ยเข็มที่1เราฉีดครอบคลุมคนไทยได้เกิน50%แล้ว
อือฮึ
นะคะส่วนเข็มที่2ก็เป็น1ใน3ของประชากรทั้งหมดไปแล้วรวมไปถึงผู้สูงอายุด้วย
อือฮึ อือฮึ
ผู้ที่มีโรคประจำตัวซึ่งกว่าจะถึงเดือนพฤศจิกายนคุณหมอบอกว่ายอดของการฉีดวัคซีนเข็ม1อันนี้ก็น่าจะครอบคลุมคนไทยได้เกิน60% ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะพอควรค่ะ
อือฮึ อันนี้ใช้เกณฑ์เรื่องการฉีดวัคซีน
ใช่
เพื่อป้องกันการติดเชื้อและการระบาด
แต่คุณหมอยังคงเน้นย้ำเนี่ยนะคะว่าถึงแม้ว่าจะมีการเปิดประเทศแต่ว่า3ด้าน3อย่างที่ยังไงยังไงเราก็คงต้องทำและทำอย่างจริงจังแล้วก็เข้มงวดนะคะ
อืม
ต้องมี3มาตรการที่ทำควบคู่มาตรการแรกก็คือมาตรการของการฉีดวัคซีนถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะฉีดเยอะแล้วก็ตามแต่ยังคงต้องระดมฉีดอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ
อือฮึ
ส่วนมาตรการที่2คือมาตรการส่วนบุคคลที่เราจะหย่อนยานไม่ได้เลยเนี่ยนะคะต้องทำอย่างเคร่งครัดส่วนมาตรการที่3คือมาตรการด้านบริหารจัดการแล้วก็การปกครองอันนี้ก็ต้องเข้มงวด3อย่างนี้ต้องทำอย่างจริงจังค่ะ
อืม
และนอกจากนี้เนี่ยนักข่าวก็เลยไปถามว่าแล้วคุณหมอมองภาพต่อไปในอนาคตมีการคาดการณ์ว่ายังไงตัวเลขผู้ติดเชื้อมันจะเป็นยังไงคุณหมอก็เลยเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะบอกว่าถ้าหากว่าเปิดประเทศแล้วส่วนตัวของคุณหมอเองเนี่ยคาดว่าอาจจะมีตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นแต่คุณหมอย้ำนะคะว่า ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่มากขึ้นอันนี้ไม่เป็นไรค่ะถ้าหากว่าไม่มีผู้เสียชีวิต
อืม
หรือตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นนั้นยังอยู่ในสัดส่วนที่ควบคุมได้ส่วนตัวเลขที่คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นนั้นมันมาได้จาก2ส่วนด้วยกัน2ส่วนแรกส่วนที่1ก็คือจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ
โอเค
ส่วนที่2ก็คือคนในประเทศนั่นแหละแต่การให้น้ำหนักเนี่ยคุณหมอให้น้ำหนักไปที่คนในประเทศมากกว่าเพราะว่า
ก็แน่นอน
คนที่มาจากต่างชาติเขามีมาตรการในการคัดกรองตั้งแต่ต้นทาง
คือเขาคัดกรองตั้งแต่ก่อนเข้ามาเขามีการฉีดวัคซีนต้องมีการมาตรวจอีกตรวจซ้ำอีกครั้งเมื่อเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรอะไรต่ออะไร
ค่ะ